ว่ากันว่า คนปีกุนเป็นเหมือนหมูในตำนาน ไม่ใช่หมูขี้เกียจแต่เป็นหมูมีธรรมะ ใจดี มีน้ำใจ แต่ถ้าใครมาขัดใจนะ มีหงุดหงิดให้เห็นบ้างเหมือนกัน
นิสัยหลักของคนปีกุน ขี้เกรงใจ ขี้สงสาร จริงใจ ซื่อสัตย์ รักความสุข ไม่ชอบความวุ่นวาย มีความสามารถแต่ไม่ชอบโอ้อวด ใจเย็นแต่ถ้าโกรธ โกรธแรงแล้วหายาก
คนปีกุนเหมือนเพื่อนบ้านใจดีที่พร้อมแบ่งข้าวทุกมื้อ แต่ถ้าชวนไปทำอะไรแบบรีบๆเร่งๆ เขาจะตอบทันทีว่า พรุ่งนี้ได้ไหม พอดีวันนี้กำลังจะงีบ
นิสัยเพิ่มเติมอีกอย่างของคนปีกุน มีน้ำใจ ไม่ชอบทะเลาะ อารมณ์ศิลปิน ขี้ลืมบ้าง ไม่ค่อยทะเยอทะยาน แต่มีศักยภาพสูงถ้าฮึด
อย่าชวนคนปีกุนไประเบิดอารมณ์ในวงดราม่า เพราะเขาจะบอกว่า โอ๊ย มันเหนื่อย ขอกลับบ้านไปกินบะหมี่เงียบๆดีกว่า
นิสัยเพิ่มเติมของหมูน่ารัก ไม่ชอบปะทะ ชอบความเรียบง่าย แค่คนรอบข้าง แต่ไม่ชอบให้ใครมาจุนจ้าน รักครอบครัวและชีวิตส่วนตัวมาก
คนปีกุนไม่ใช่คนซื่อบื้อ เขาฉลาดลึกๆ แต่เขารู้ว่าการทำตัวไม่รู้บางเรื่อง มันทำให้ชีวิตสงบขึ้นเยอะ
นิสัยเพิ่มเติมของหูกินได้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉลาดแบบนิ่ง ๆ ไม่ชอบโชว์เก่ง เวลาทำงานจริงจังมาก แต่คนไม่รู้ เพราะเขาทำแบบเงียบ ๆ
สรุปแล้ว คนปีกุนคือเพื่อนที่คุณควรมีไว้ใกล้ตัว จะไม่รีบ แต่ก็ไม่ทิ้งคุณแน่นอน
คนปีกุนอาจจะช้า อืดอาด ยืดยาดแต่ชัวร์อาจจะนิ่มแต่แน่นอน
คลิปนี้เป็นที่ชื่นชอบของคนที่ไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นจริงๆ หากตรงกับใจของคุณ ขอเพียงหัวเราะดังๆว่า แม่นแล้ว ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ